สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ
เราเห็นแล้ว
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
แต่ยามันพ่น
นี่ค่ะเรามาติดตามดูนาข้าวของลูกค้า ที่ใช้สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวในการกำจัดข้าวดีดและก็หญ้าวัชพืชต่างๆในนาข้าวนะคะ
จะเป็นการ
เราจะเปรียบเทียบให้ดูค่ะระหว่างนาที่ใช้และไม่ใช้นะคะ มีความแตกต่างกันยังไงไปดูกันเลยค่ะ สำหรับด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูกันชัดๆเลย นาผืนนี้ไม่ได้ใช้สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวนะคะ ซึ่งหว่านข้าวห่างกันแค่วันเดียวค่ะผืนนี้จะหว่านทีหลังแค่วันเดียวนะคะ แต่ดูความสมบูรณ์ของข้าวสิคะ
ของของ
นี่ค่ะ
เราไปถาม
ยังขึ้นไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้นเล็กมากเลยค่ะ
รู้นะว่าเราก็
ส่วนทางด้านนี้นะคะ
เองตรงนี้เราก็เก่า ขัดเข็มหนอก
ได้หมักย่อยสลายฟางข้าว
แต่ของมันนะ
ไปแล้วนะคะนี่ค่ะได้ปุ๋ยอย่างดีตามธรรมชาติเลย
ไม่ได้หมักเหมือนกัน
ตอนนี้เอาน้ำเข้านาแล้วเตรียมตัวที่จะหว่านปุ๋ยรอบแรกนะคะ
รีบทำเลยหมัก
ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าข้าวมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เขียวงามทั่วทั้งทุ่งเลย เจ้าของนาบอกว่าดีใจประทับใจมากๆเลยค่ะ นี่ข้าวงามสมบูรณ์แข็งแรง
มันดูในในคลิปอะไรไม่รู้พันสี่ร้อย ได้ห้าสิบไร่
นี่ค่ะ
ฉีดได้ในระหว่างที่
เดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะคะ
ถ้าแบบนี้เขาให้คุมสิบสองวันคุมสิบสองวันให้ใส่ตัวนั้นลงไปเลยแล้วเวลาคุม
สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้าวดีดหญ้าวัชพืชต่างๆในนาข้าวเยอะ
เพราะว่านาเรามันไม่สม่ำเสมอ
ไม่มีวิธีไหนที่จะกำจัดแล้วนะคะ
มันมันมีจุดที่มันจมก็มี
หรือว่าดินเสื่อมสภาพ หวานข้าวข้าวไม่งอกไม่งามไม่สมบูรณ์นะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ
ตรงไหนมัน
เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ
หาอย่างนั้นนะใช้ยาก
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะเราจะมีคลิปดีๆสาระดีๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ
ต้องถึงตาย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ภายในเจ็ดวันต้องคุมน้ำให้อยู่